เล่นสั้น คืนกลับมาศิรดนัยเปิดเข้าไปลูกนี้ก็ยังไม่ผ่านแนวรับ อานาสลองยิงเอาฉลบโอ้โหมาแล้วครับหนึ่งประตูต่อสามครับเมืองทองครับได้ประตูที่ไข่แตกนะครับ
เปลี่ยนทางก่อนครับอยู่ดูมุมนี้ชัดครับ นั่นเลยครับโอ้โหไปโดนหัวของทางจอร์จฟิลิเป้ครับ มันก็เลยทำให้บอลเนี่ยมันติด เสียบสามเหลี่ยมเลย สวยงามครับเป็น super sub นะครับและน่าจะเป็นประตูที่ทำให้กิเลนผยองนะครับลุกขึ้นมาเพื่อที่จะสู้ในเวลาที่เหลืออยู่ให้ได้ครับ
มาแล้วครับ น่าจะเป็นประตูที่ปลุกเร้าความหวังนะครับให้กับนักเตะของเมืองทองได้
ยกคืนกลับไปที่เบอร์เรสฟอร์ดครับเติมขึ้นมา เบอร์เรสฟอร์ดเปิดลูกนี้โอ้โหแรงอ้าวจิรพันธ์มงไม่โดนติดอีซ่าได้ซัดโค้งมา
อ้าว
เอ้าหนึ่งศูนย์เข้าไปเฉยครับโอ้ตอนบอลออกจากเท้านึกว่าออกครับแล้วมาไปเลี้ยวตอนไหนครับเนี่ยหนึ่งศูนย์เฉยเลยครับครับ
ใช่ครับ ดูว่าไปเข้ายังไงครับเริ่มขึ้นจากทางขวาแล้วจิรพันธ์เดี๋ยวดูว่าขึ้นโหม่งตรงนี้เนี่ย แทนที่จะโหม่งได้แบบเต็มๆทั้งหน่อยกลายเป็นโมงโดนบางๆแล้วดูอีซ่าปั่นลูกนี้เนี่ยโอ้โหวัฒนชัยกระโดดเหย่งเลยครับแต่กระโดดแล้วปัดไม่ถึงครับ
โอ้แล้วบอลมันบอลมันหมุนแปลกๆด้วยนะครับโอ้จังหวะปั่นด้วยขวาของโมฮัมเหม็ดอีซ่าครับ
โอ้โห ใช่ ใครเห็นก็ว่าออกครับเข้าเฉยเลยโอ้โหนี่แบบหน้าต่างแบบมุมดิกเลยนะเนี่ย อีกนิดเดียวจะเช็ดเสาอยู่แล้วครับ
เปิดมาลูกนี้ไม่ผ่านบาลินี่ ตรงกลางลำพูนตั้งเข้าไปใหม่วิลเล่นแบกคืนกลับไปผู้ตัดสินให้จังหวะได้เปรียบนะครับ อานันต์เข้ามาเอ็มลาป้าให้บอลมาวิลเล่นยิงโอ้โหหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ
ยิงสวยจริงครับวิลเลนโมต้าครับแล้วก็เป็นประตูที่ห้าของเขาในไทยลีกฤดูกาลนี้ครับ นี่ครับจังหวะที่เอ็มลาป้าเนี่ยพักบอลแล้วดูครับไหลมาแล้วโมต้ายิงแบบไม่จับเลยครับ นี่ครับอภิรักษ์พยายามบินแล้วครับแต่ไม่ทันจริงๆครับจังหวะนี้ยิงดีมากๆครับวิลเลนโมต้าครับ
ฟุตบอลนี่มันแบบนี้จริงๆครับ
อืม
บีบเก็บเอาจะได้เหมือนกันในอยุธยา รัตพล แทงออกมาซ้ายให้กับไคเก้เลเมสครับได้ดวลได้ดวลไคเก้ตัดเข้าในไคเก้ล็อกปัดขวาโอ้โห
โอ้โห
โอ้ยังได้ไม่ได้ได้ไม่ได้เดี๋ยวดู
ดูอีกครั้งครับตัดไปแล้วกดด้วยขวาบอลพุ่งแรงมากครับนี่ครับโอ้โหเข้าไป
เหลือๆครับเหลือ
ไปครึ่งแล้วนะครับ โอ้โหนี่ครับยิงมันมากครับแล้วบอลปัดนะครับแล้วบอลไปโดนเช็ดคานแล้วเข้าตรงตะข่ายแล้วก็โดนออกมาครับไคเก้เลเมส โอ้โหยิงสุดๆจริงๆครับดูครับลูกนี้กดด้วยขวาแล้วบอลพุ่งครับแล้วปัดไปมือครับ
นี่จริงๆนี่ จะเข้าครบแก๊งนี้ต้องมีเนเกบาอีกคนนะครับราชบุรีนี่แต่ว่าระยองขึ้นมาครับทางขวาอานนท์ อานนท์เข้ากรอบเขตโทษยิงซ้ายโอ้โห
โอ้โห ครั้งนะครับบอลพามาจากริมเส้นด้านขวาพามาเองครับในกรอบเขตโทษแล้วยิงด้วยซ้ายครับลูกนี้ หมดสิทธิ์เลยครับกำพลดูกระชากมาในกรอบเขตโทษครับ
และหากตอนนี้คุณกำลังมองหาแนวทางฟุตบอลคัดเน้นๆ แบบไม่มีกั๊ก วิเคราะห์กันแบบสดๆ ลงให้ก่อนแข่งทุกคู่ ทั้งบอลสด เต็ง สเต็ป เรามีกลุ่มแนะนำเข้าฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย กลุ่มนี้นอกจากจะแจกแนวทางฟรีแล้ว ยังให้แม่น สถิติ win rate มากถึง แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์หากสนใจเข้ากลุ่มอย่ารอช้า แอดไลน์นี้แล้วทักแอดมินมาได้เลย